ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่าน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master หมิง หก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 
นะชาวลัคนาราศีกรกฎชะตาชีวิตจะเป็นอย่างไร นะครับชาวลัคนาราศีกรกฎคุณนะครับมีดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวเจ้าตัว ดาวจันทร์เป็นดาวที่เดินเร็วนะครับนะครับนะครับเดินเร็วที่สุดนะครับสองวันครึ่งนะครับ ก็เดินแล้วนะครับนี่คือชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นนะครับต้องบอกแบบนี้ว่าทั้งดาวศุกร์และดาวอาทิตย์ไปโคจรอยู่ในภพลอยกลางฟ้านะ แต่มีดาวสองดวงที่ไปอยู่ในทุกสถานภพนั่นก็คือดาวพฤหัสและดาวอังคาร ดาวพฤหัสโคจรไปอยู่ในเรือนมรณะ ดาวอังคารโคจรเป็นวินาศนะสิ่งหนึ่งที่ต้องเตือนชาวลัคนาราศีกรกฎไว้ก่อนเลยคือระวังผู้ใหญ่ให้โทษนะครับ อย่าพยายามไปขัดแย้งหรือสร้างเงื่อนไขอะไรที่นำไปสู่ความขัดแย้งหรือการการเผชิญหน้าจากผู้ใหญ่นะครับ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาตามมาไม่สิ้นสุดนะต้องบอกไว้ก่อนเพราะว่าดาวผู้ใหญ่เดินไปเป็นมรณะเนี่ย มันมักจะนำเรื่องจุกจิกใจเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่มาให้ฉะนั้นกรกฎต้องระวังในสิ่งเหล่านี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นนะครับระวังสุขภาพของผู้หลัก ผู้ใหญ่ด้วย นะครับในช่วงจังหวะที่ดาวมันเดินแบบนี้เราก็ต้องติงและเตือนกันไว้ก่อนเพราะว่าจังหวะที่ดาวมันเดินตรงนี้เนี่ยบางทีเนี่ยเออเอาเกิดไม่รู้เนี่ยเกิดไปสร้างเงื่อนไขอะไรที่ทำให้เกิดความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเสียเปรียบทุกประตูเลยนะครับเสียเปรียบทุกประตูจริงๆฉะนั้นจะทำอะไรนะครับดูให้รอบคอบดูให้ดีนะ แต่อย่างไรก็ดีครับดาวเสาร์ยังทำหน้าที่เป็นเกษตราธิบดีของชาวลัคนาราศีกรกฎอยู่ แม้ความรักนะครับยังไม่ success ขึ้นเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ happy ได้ในระดับหนึ่งทีเดียว ดาวเสาร์ได้ เกษตรา ธิบดีหมายความว่าอาจจะมีคนฐานะดีหรือมีพื้นฐานที่ดีมาชอบพอมาถูกใจกัน แต่ดาวเสาร์ยังไงก็คือดาวเสาร์ครับเป็นดาวบาปเพราะเคราะห์มันก็นำมาทั้งทั้งสุขสุขทุกทุกสลับสับเปลี่ยนกันไปแบบนี้แหละ นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ดาวเสาร์นะครับได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและได้ตำแหน่งเป็นปัญจมหาบุรุษโยคภาพรวมๆของชาวลัคนากรกฎนะครับความเป็นอยู่ก็จะดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาอย่างแน่นอนนะครับ ดาวอาทิตย์นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินโคจรเป็นมหาอุดแสดงว่าช่วงเดือนเมษายนการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น จะ ดี ขึ้นแม้ว่ารายจ่ายจะเยอะแต่ว่าคุณเองนะครับก็จะมีรายได้เข้ามาหลายทาง ผมจึงไม่กลัวหรอกครับว่าชาวกรกฎนั้นจะตังหมดหรือว่า จะเขาเรียกว่าชีวิตติดขัดผมเชื่อว่ามันติดขัดในช่วงที่ผ่านมาแต่ช่วงที่ดาวขยับตรงนี้เนี่ยมันขยับดีขึ้นก็มีเรื่องเดียวคือการขัดแย้งกับผู้ใหญ่เพราะว่าดาวพฤหัสนั้นมันโคจรเป็นมรณะผู้ใหญ่ให้โทษนะ ดูกันให้ดีดูกันให้รอบคอบเพราะว่าดาวพฤหัสนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนสุภาซึ่งก็หมายถึงผู้หลักผู้หลักผู้ใหญ่อยู่แล้ว นะครับผมถึงบอกไว้สองเรื่องคือหนึ่งให้ระวังให้ระวังนะครับ การขัดแย้งกับผู้ใหญ่แล้วก็ สุขภาพร่างกายของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยส่วนนอกจากนั้นแล้วผมถือว่ายังไปได้ดีอยู่สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ ในเรื่องคู่ครองนะครับก็ตามนั้นแหละนะอย่างที่บอกไปแหละเสามันเล็งรักเนี่ยมันก็มีทั้งดีทั้งเสีย นะครับมันก็นำมาทั้งสุขทั้งทุกข์อ่ะอยู่ที่เราเลือกอ่ะเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยมันมาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีถ้ามองกันไปดีๆแล้วเนี่ยนะครับเสาก็ให้ในแง่ของความมั่นคงอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่เดินเข้ามาในชีวิตกรกฎแล้วคุณอาจจะอยากจะร่วมชีวิตกับเขาแต่ถ้ามองกันในอีกอีกมุมหนึ่งของดาวเสาร์ก็หมายความว่ามันก็นำมาซึ่งทุกโทษทุกข์ด้วยเช่นกันคุณก็มีความรู้สึกว่าเออคบแล้วมันก็คิดเครียดคบแล้วมันก็มีความระแวงระวังอะไรสักอย่างนึงนั่นแหละครับตามคุณสมบัติของดาวเสาร์เลยนะครับ และลัคนาราศีกรกฎนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกให้ฟังนะเอากรกฎเนี่ยคุณต้องเข้าใจไว้เลยว่า ลัคนาราศีของคุณเนี่ยมันอยู่กับดาวเสาร์ตรงนี้มาพักหนึ่งแล้ว มันอยู่กับดาวเสาร์ตรงนี้มาพักหนึ่งแล้วนะไม่ใช่เพิ่งอยู่นะเสาร์มะเร็งรักคุณได้ พักหนึ่งแล้วฉะนั้นช าวลัคนาราศี กรกฎ นะครับ สิ่งที่มีความจำเป็น มากๆณตอนนี้ นะต้องพยายามอย่าให้ตัวเองจิตตกอืมอย่าให้ตัวเองจิตตก อะไรปล่อยวางได้ก็ให้ปล่อยวางครับอย่าไปทำให้สร้างเงื่อนไขให้ตัวเองนั้นจุกจิกหรือทุกข์ใจมากจนเกินไป นะชาวกรกฎฟังไว้ชัดเจนแล้วนะครับ สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล